สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับคุณเล่าเราขยายทุกวันศุกร์ 17:30 น.กับฟักแฟงวิภาพรวัฒนวิทย์นะคะครึ่งชั่วโมงชวนติดตามความเคลื่อนไหวที่ภาคพลเมืองพลาดไม่ได้วันนี้จะชวนขยายเรื่องใกล้ตัวโดยเฉพาะเรื่องฝุ่น PM 2.5 วันนี้เชื่อว่าใกล้ตัวคุณผู้ชมทางบ้านเวลานี้ต้นปีกรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงภาคเหนือในบางจุดฝุ่นค่าสูงนะคะแต่ในระดับสีแดงบางพื้นที่สีม่วงฝุ่นในเมืองกรุงจำนวนมากเราทราบสาเหตุว่าเป็นฝุ่นที่เกิดขึ้นจากรถที่ติดรถที่เยอะบนท้องถนนปริมาณ50%เลยนะคะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งค่ะปฏิเสธไม่ได้ว่ามลพิษที่ถูกปล่อยออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆก็เป็นต้นกำเนิดของการเกิดฝุ่นในพื้นที่เมืองเช่นเดียวกันแล้วไม่รู้ด้วยว่ามีส่วนผสมของสารอะไรบ้างวันนี้กฎหมาย PRTR ที่เราคุยกันมาหลายครั้งในรายการกำลังเป็นความหวังนะคะเพราะว่าถ้าสามารถผลักดันได้จะช่วยให้มีการเปิดเผยการปลดปล่อยการเก็บการเคลื่อนย้ายสารเคมีเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้สู่สาธารณะนี่เป็นความหวังของภาคประชาชนที่ร่วมกันขับเคลื่อนเพื่อปกป้องสุขภาพของประชาชนทุกคนนะคะและเป็นการปกป้องสุขภาพอย่างมีส่วนร่วมค่ะพูดถึงเรื่องการมีส่วนร่วมก่อนจะไปเจาะลึกเรื่องกฎหมาย PRTR อยากชวนคุณผู้ชมดูภาพความพยายามในการมีส่วนร่วมของประชาชนในการปกป้องสิ่งแวดล้อมใกล้บ้านนะคะพิกัดนี้ค่ะปักหมุดรายงานภาพของตัวแทนเครือข่ายกลุ่มปาจีนเข้มแข็งร่วมกับกลุ่มผู้คัดค้านโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมในพื้นที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะและอีกกลุ่มหนึ่งเป็นผู้คัดค้านโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมในพื้นที่จังหวัดชลบุรี รวมตัวกันเพื่อที่จะมายื่นหนังสือต่อกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือชื่อย่อๆคือกกพ.นะคะและคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเขาเดือดร้อนค่ะยื่นหนังสือแสดงจุดยืนคัดค้านการอนุญาตประกอบกิจการโรงไฟฟ้าขยะในพื้นที่ดังกล่าวอีกทั้งยังมีการเรียกร้องกรณีการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นโครงการต่างๆซึ่งไม่ได้เป็นไปตามระเบียบของกกพ.ละเมิดสิทธิมนุษยชนนะคะ ภาพนี้ปักหมุดรายงานโดยคุณนราทิพย์ทองถนอมจากมูลนิธิบูรณนิเวศค่ะ
กรรมการครับเรื่องเกี่ยวกับมลพิษขยะนะครับ
นอกจากความกังวลต่อผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรม และกระบวนการเผาไหม้ที่อาจจะก่อให้เกิดมลพิษสารพิษฝุ่นละอองขนาดเล็กกระทบต่อระบบทางเดินหายใจและอาจจะก่อสารก่อมะเร็งด้วยนะคะกลุ่มชาวบ้านยังตั้งข้อสังเกตถึงการตั้งโรงไฟฟ้ากำลังการผลิตไม่ถึง 10 เมกะวัตต์ คือกำลังการผลิตอยู่ที่ 9.9 เมกะวัตต์นะคะทีนี้ตามระเบียบคือไม่ต้องทำ EIA หรือรายงานประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมอันนี้แหละมันหมิ่นเหม่สร้างความกังวลใจคนในพื้นที่แล้วโรงไฟฟ้า 9 เมกะวัตต์ดันไปอยู่ใกล้กับชุมชนนะคะ อย่างกรณีการสร้างโรงไฟฟ้า 3 โรงในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมไฮเทคกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี คนในพื้นที่ก็ไม่มั่นใจเรื่องความปลอดภัย กังวลเรื่องสุขภาพและกังวลผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม อีกข้อสังเกตสำคัญคือที่ปล่อยผ่านไม่ได้เนี่ยเป็นเรื่องของกระบวนการรับฟังความคิดเห็นที่ไม่เปิดกว้างไม่เท่าเทียม อาจจะเป็นการละเมิดกฎหมายและละเมิดสิทธิมนุษยชนค่ะ
เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมันไม่ปกติครับ เนื่องจากว่าเริ่มต้นที่การรับฟังความคิดเห็นนั้น มันมีชายชุดดำนะครับ มีการปฏิบัติที่ไม่เท่าเทียมกันระหว่างผู้ที่เห็นต่างนะครับ ก็คือผู้เห็นชอบสามารถที่จะเข้ารับฟังได้ แต่ผู้เห็นต่างไม่สามารถที่จะเข้ารับฟังการคิดเห็นได้เนาะแล้วก็แสดงออกไม่ได้ มีชายชุดดำซึ่งคอยประกบติด แล้วก็ไม่ให้เราแสดงความคิดเห็นใดๆเลยอย่างเงี้ยครับ ชาวบ้านก็จึงกังวลนะครับ กังวลก็เลยมายื่นหนังสือทั้งกกพ.เองนะครับ ให้ทบทวน ทั้ง3บริษัทนี้นะครับ ที่ว่าจะตั้งในโครงการต่างๆ ใกล้ชิดกับชุมชน แล้วก็มายื่นที่กรรมการสิทธิ์นะครับ เพื่อที่จะให้กรรมการสิทธิ์ช่วยดูในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับ ในการแสดงออกของชาวบ้าน แล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆ
คุณสยามน กายุระวงศ์กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติซึ่งเป็นตัวแทนรับหนังสือนะคะบอกว่าถ้ามีการข่มขู่คุกคามจะเร่งทำหนังสือประสานช่วยเหลือแบบเร่งด่วนไปที่กรมคุ้มครองสิทธิ์ หากเป็นความเร่งด่วนที่อยู่ในช่วงของการรับฟังความคิดเห็นส่วนกรณีจะไม่ให้ตั้งโรงงานได้อย่างไรทางกสม.ชี้แจงว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาในการพิจารณาข้อเสนอต้องขอลงพื้นที่และพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องค่ะ คุณผู้ชมคะการเปิดพื้นที่รับฟังความคิดเห็นเนี่ยในทางปฏิบัติเป็นเรื่องที่ภาคประชาชนหลายส่วนมีความกังวลใจต่อหลายๆโครงการนะคะและหลายๆโครงการที่ว่ามักเป็นโครงการที่ส่อแววว่าจะส่งผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม 14 กุมภาพันธ์วันแห่งความรักที่ผ่านมาก็เลยเป็นฤกษ์งามยามดีให้เครือข่ายภาคประชาชนค่ะทั้งมูลนิธินิติธรรมสิ่งแวดล้อมมูลนิธิบูรณนิเวศกรีนพีซและตัวแทนเครือข่ายภาคประชาชนร่วมกันส่งความรักและปักหมุดรายงานเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size นะคะรอบนี้เป็นการผลักดันกฎหมายส่งความรักรักทั้งธรรมชาติและให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รักสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะเสนอรายชื่อที่สนับสนุนร่างกฎหมายฉบับนี้กว่า 12,000 รายชื่อเพื่อที่จะผลักดันร่างพระราชบัญญัติการรายงานและเปิดเผยข้อมูลการปล่อยและเคลื่อนย้ายมลพิษ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อย่อๆว่าร่างกฎหมาย PRTR ของภาคประชาชนเสนอร่างกฎหมายฉบับนี้เข้าสู่สภาค่ะหลังจากมีการระดมรายชื่อมาเกือบ2 ปีค่ะ นี่เป็นภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่เกิดขึ้นในการเดินทางไปยื่นหนังสือของภาคประชาชนครั้งนี้นะคะ มีรองประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะ คุณอ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาออกมารับหนังสือด้วยตัวเอง ทางเครือข่ายมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะคะ ป้ายผ้า จิ๊กซอว์ที่มีข้อความเชิงสัญลักษณ์บอกว่าสิ่งแวดล้อมจะดีต้องมี PRTR ที่ภาคประชาชนตั้งใจมามอบให้ค่ะ ข้อความนี้เปรียบเสมือนตัวแทนสัญลักษณ์ของภาครัฐและภาคประชาชนที่ต้องจับมือทำงานร่วมกันผลักดันให้เกิดกฎหมาย เกิดการรายงานเปิดเผยข้อมูลการปลดปล่อยการเคลื่อนย้ายมลพิษมาบังคับใช้ในประเทศไทยนะคะ เพื่อทำให้ประชาชนรับรู้ข้อมูลสารเคมีโรงงานต่างๆที่ปล่อยออกมา ขณะเดียวกันภาครัฐ ก็สามารถใช้กฎหมาย PRTR เป็นเครื่องมือในการกำกับดูแล รวมไปถึงถ้ากฎหมายนี้เกิดขึ้นก็จะช่วยให้ภาคเอกชนนะคะมีระบบการจัดการสารเคมีที่ดีขึ้น และมีระบบการรายงานตามมาตรฐานสากลด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะนี่เป็นโอกาสที่ภาคประชาชนมองเห็นและเร่งผลักดันกฎหมายฉบับนี้ให้เกิดขึ้นได้จริงๆนะคะเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยความรุนแรงของอุบัติภัยสารเคมีที่นำมาสู่ความสูญเสียซึ่งเคยเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งก่อนหน้านี้ค่ะชวนคุณผู้ชมย้อนดูเหตุการณ์อุบัติภัยสารเคมีใหญ่ๆในรอบ 10 ปีที่ทางเครือข่ายมูลนิธินิติธรรมสิ่งแวดล้อมมูลนิธิบูรณนิเวศและกรีนพีซประเทศไทยรวบรวมเอาไว้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ประเทศไทยของเรายังไม่มีกฎหมาย PRTR อะไรเกิดขึ้นบ้างความสูญเสียเกิดขึ้นไปเท่าไหร่ลองไล่ทบทวนทีละเหตุการณ์ไปพร้อมๆกันนะคะไล่เรียงกันมาตั้งแต่ปี 2555 2557 ถึง 2560 ค่ะกับเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานผลิตยางสังเคราะห์โรงงานผลิตสติ๊กเกอร์พลาสติกรวมไปถึงบ่อขยะด้วยนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น 3 เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดสารเคมีอันตรายลอยออกมาฟุ้งกระจายตามอากาศหลายสารเลยนะคะอย่างเช่นสารซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่ส่งผลกระทบแน่ๆต่อระบบทางเดินหายใจสารบางตัวติดไฟค่ะทำให้ไฟลุกลามอย่างต่อเนื่องยากต่อการจะเข้าไปควบคุมทำให้คนในพื้นที่เกิดอาการบาดเจ็บบางเหตุการณ์มีคนเสียชีวิตจากไฟไหม้ที่เกิดขึ้นนะคะถัดมาในช่วงปี 2561 ยาวมาถึงปี 2562 63 ด้วยในช่วงนั้นเนี่ยเกิดไฟไหม้แล้วเกิดการรั่วไหลของสารเคมีอย่างเช่นกรดกำมะถันผงคาร์บอนแก๊สแอมโมเนียแล้วก็ทินเนอร์ด้วยค่ะเป็นสารที่ส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจเช่นเดียวกันแล้วก็ส่งผลกระทบต่อระบบประสาทเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง 3 ปีที่ว่าทำให้ประชาชนรอบพื้นที่จุดเกิดเหตุบางคนหายใจไม่ออกคลื่นไส้มีอาการแสบตารุนแรงแล้วบางท่านเนี่ยถึงขั้นหมดสตินี่เป็นรายงานผลกระทบที่เกิดขึ้นสำหรับประชาชนส่วนถัดมาในปี 2564 ครั้งใหญ่เลยค่ะไฟไหม้โรงงานหมิงตี้ย้อนชมภาพนี้ทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไฟไหม้โรงงานหมิงตี้ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะเป็นโรงงานผลิตเม็ดพลาสติก ถ้ายังพอจำกันได้เหตุการณ์นี้เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่เลยค่ะแล้วมีแรงระเบิดสร้างความเสียหายให้บ้านเรือนที่อยู่โดยรอบด้วยประชาชนที่อยู่อาศัยในรัศมี 5 กิโลเมตรอพยพออกจากพื้นที่ทันที เนื่องจากว่าจุดนี้มีสารเคมีอันตรายส่งผลกระทบต่อร่างกายและอาจทำให้เกิดความผิดปกติของพันธุกรรมแน่นอนเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะคะถัดมาลองชมภาพค่ะปี 2565 คุณผู้ชมปี 2565 เกิดสารเคมีรั่วไหลจากโรงงานอินโดรามาในพื้นที่จังหวัดนครปฐมตอนนั้นมีรายงานว่าประชาชนได้รับกลิ่นเหม็นนะคะคล้ายกับสารเคมีจนโรงเรียนต้องสั่งปิดการเรียนการสอนกระทบในหลายมิติ ต่อมาปี 2566 ปีที่แล้วนี่เองค่ะเหตุการณ์ที่กลายเป็นปริศนาสร้างความวิตกกังวลให้กับคนไม่น้อยคือแท่งซีเซียม 137 ซึ่งเป็นวัตถุกัมมันตรังสีหายออกไปจากบริษัทเอกชน หลังจากนั้นมีการพบการปนเปื้อนกัมมันตรังสีในโรงงานรีไซเคิลเหล็กซึ่งคาดว่าน่าจะถูกหลอมไปแล้ว โดยที่ไม่ผ่านการจัดเก็บกากกัมมันตรังสีอย่างถูกวิธีนะคะ คุณผู้ชมค่ะทั้งหมดนี้เป็นเพียงตัวอย่างเหตุการณ์ที่เราหยิบยกขึ้นมาให้ดูกันในช่วงอายุคนคนหนึ่งในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาถ้าเป็นเด็กคนหนึ่งก็กำลังอยู่ในวัยน่ารักกำลังอยู่ในวัยที่จะเป็นวัยรุ่นจริงๆแล้วยังมีอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและรุนแรงไม่แพ้กันแต่ที่สำคัญคือแต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ ประชาชนไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่ามีสารเคมีอะไรลอยอยู่ในอากาศมีสารเคมีอะไรที่เป็นผลกระทบต่อร่างกายและทำให้ประชาชนโดยรอบรัศมีจุดเกิดเหตุต้องสูดดมไปบ้างและบางสารเคมีผลกระทบมันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีนะคะวันนี้หัวใจสำคัญของร่างกฎหมาย PRTR คือเรื่องสิทธิของชุมชนในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ที่แฟงพยายามจะเล่าให้ฟังและมอบสิทธิ์ให้หน่วยงานภาครัฐได้มีฐานข้อมูลมลพิษเพื่อป้องกันจัดการปัญหารวมทั้งดูแลเยียวยาอย่างเป็นรูปธรรม นี่เป็นความหวังของประชาชนในการผลักดันกฎหมาย PRTR ให้เกิดขึ้นกับรัฐบาลนี้ที่มาจากการเลือกตั้งที่ได้ชื่อว่าเข้ามาแก้ปัญหาเศรษฐกิจและส่งเสริมการพัฒนาประเทศค่ะ
พอมีโรงงานมาตั้งข้างๆบ้านเรา แล้ววันหนึ่งก็มีขยะแล้วก็มีปล่อง มีการเผาหลอม อากาศเริ่มไม่อยากหายใจแล้ว น้ำก็ใช้ไม่ได้ เราไม่สามารถเข้าไปในโรงงานได้เลย จะไปบอกเขาว่ามันกลิ่นเหม็นมันอะไรเนี่ยเขาก็จะไม่รับรู้ แล้วก็ไม่ยอมรับว่าผลกระทบเกิดจากของเขา ทั้งที่เราก็เห็นปล่องนะ เห็นน้ำมันไหลออกมานะ นี่คือปัญหาครับ
ทุกๆคนไม่เคยรู้ว่ามันมีการ ใช้อะไรทำอะไรโรงงานตั้งอยู่ที่ไหนแล้วโรงงานอยู่ข้างบ้านเราเขาทำอะไรเขาปล่อยมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรายังไงแล้วเราหายใจเอาอะไรเข้าไปบ้างแล้วมันทำให้เราป่วยเป็นมะเร็งหรือเป็นอะไร มันเชื่อมโยงไม่ได้เพราะเราไม่เคยมีข้อมูลเหล่านี้นะคะกฎหมาย PRTR เนี่ยจะเป็นกฎหมายพื้นฐานเลยที่จะทำให้เรารู้ว่าโรงงานข้างบ้านของเราปล่อยมลพิษอะไรออกมาบ้างแล้วมันมีผลต่อสุขภาพเราไหมนะคะถ้ามันมีผลต่อสุขภาพเราเนี่ยเราจะป้องกันยังไงหรือเราจะเข้าไปเฝ้าระวังไม่ให้เกิดปัญหาที่รุนแรงขึ้นได้อย่างไร
แม้ว่าเราจะมีพวกตัวกฎหมายเกี่ยวเรื่องข้อมูลข่าวสารนะครับเราสามารถที่จะไปขอข้อมูลข่าวสารมลพิษเนี่ยจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้แต่ปัญหาของเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องมลพิษอันตรายเนี่ยมันถูกรวบรวมไว้อย่างเพียงพอหรือไม่การไม่มีฐานข้อมูลแบบนี้มันทำให้เกิดอะไรครับแม้ว่าเราอยากจะรู้ เรามีสิทธิ์ไปขอข้อมูลก็ไม่มีข้อมูลให้เราดูนะครับเพราะว่ามันไม่มีการเก็บข้อมูลอย่างเป็นรูปธรรม
อยากจะแจ้งข่าวดีนิดนึงนะครับ ก็คือตอนนี้ ร่าง PRTR ของพรรคการเมืองก็เข้าแล้วนะครับ แล้วก็ถูกวินิจฉัยว่าไม่ใช่ร่างการเงิน นะครับ เพราะว่าเป็นการให้กรมควบคุมมลพิษทำหน้าที่ของตัวเอง และเพิ่มกลไกของภาคประชาสังคมเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อยากจะ เรียนว่าถ้าไม่ได้เป็นร่างการเงินแล้ว เราอาจจะได้เห็นการบรรจุภายในเร็วๆนี้นะครับ
วันนี้เครือข่ายภาคประชาชนเดินหน้าเต็มที่นะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราตกขบวน แล้วก็อาจจะทำให้หลาย ๆ เหตุการณ์กระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น วันนี้มีประเทศไม่น้อยกว่า 50 ประเทศทั่วโลกที่บังคับใช้กฎหมาย PRTR และทำให้ประชาชนรู้สึกว่ามีสิทธิ์ในการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร และมีสิทธิ์ในการที่จะจัดการป้องกันตัวเองมากขึ้น วันนี้จะคุยกันต่อนะคะว่าบนความพยายามของเครือข่ายภาคประชาชนในประเทศไทยมันยากแค่ไหนกว่าจะเดินทางมาถึงจุดนี้ แฟงอยู่กับคุณโบนัสอารยาเหมือนอบนะคะ นักรณรงค์ด้านมลพิษทางอากาศกรีนพีซประเทศไทยนะคะ คุณโบนัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่ากรีนพีซเป็นหนึ่งในเครือข่ายที่ขับเคลื่อนมาโดยตลอด วันนี้ถ้าถามใจคุณโบนัส มันจำเป็นแค่ไหนสำหรับประเทศไทยที่ต้องมีกฎหมายฉบับนี้ค่ะ
ค่ะก็ถ้าถามกันเลยเรื่องของความจำเป็นนะคะก็จริงๆกฎหมายเนี้ยค่อนข้างจำเป็นมากเพราะว่ามันทำให้เราได้มีฐานข้อมูลได้รู้จริงๆว่าในประเทศไทยเนี่ยค่ะมันมีการปล่อยสารมลพิษอะไรออกมาเท่าไหร่บ้างและปล่อยจากแหล่งไหนโดยที่เราระบุได้เลยว่ามันคือจุด A จุด B หรือจุด C ค่ะ
ค่ะที่ผ่านมามันไปติดตรงไหน ใครที่กังวลเป็นพิเศษทำให้จริงๆมันเคยถูกเสนอแล้วในช่วงรัฐบาลก่อนหน้านี้แต่ไปไม่สุดสักที
ค่ะจริงๆอันนี้เป็นคำถามสำคัญที่เราเองก็ตั้งคำถามนี้อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเมื่อเรามาคิดถึงเรื่องของประโยชน์ในกฎหมายเนี่ยแล้วอะค่ะไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนเองเราได้ประโยชน์อยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราสามารถเข้าถึงข้อมูลเราสามารถเอาข้อมูลมาใช้ประโยชน์ปกป้องสิทธิด้านสิ่งแวดล้อมที่ดีของเราได้นะคะทางภาครัฐที่ก็ได้ประโยชน์เมื่อมีฐานข้อมูลก็สามารถเอามาจัดการกำกับควบคุมได้ภาคเอกชนเองโดยภาคอุตสาหกรรมเองอะค่ะก็มีประโยชน์อีกเพราะว่าเมื่อมีการรายงาน สารเคมีอย่างเป็นระบบแล้วอะค่ะมันก็จัดการเรื่องของเอกสารเรื่องของระบบทำงานกับราชการได้ง่ายขึ้นแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ด้วยนะคะว่าโรงงานของตัวเองมีเหตุการณ์ผิดปกติอะไรหรือเปล่าเราก็เลยสงสัยเช่นเดียวกันค่ะว่าเอ้าเราทำไมกฎหมายตัวนี้มันไม่ถูกใช้สักที
มันก็ดูดีกับทุกฝ่ายใช่ไหมคะอย่างถ้ายกตัวอย่างหมิงตี้ที่แฟงคุยในรายการเมื่อสักครู่นี้ถ้าวันนั้นเรารู้ก่อนการควบคุมเพลิงก็อาจจะเร็วกว่านี้
ใช่ค่ะ
พอรู้ว่าสารเคมีคืออะไรถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะหรือแม้กระทั่งจริงๆนะวันนั้นนะคะคือมีการใช้น้ำเข้าไปพยายามดับเนาะทั้งที่จริงๆตัวสารเคมีอะค่ะถ้ารู้ก่อนก็จะต้องเปลี่ยนชนิดของเชื้อเพลิงชนิดของการดับเพลิง
ชนิดของวัตถุในการดับค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นกรณีหนึ่งน่าศึกษานะคะคุณผู้ชมว่าถ้าทุกฝ่ายรู้มาตรการการป้องกันก็จะเกิดขึ้นได้เร็วทีนี้วันนี้เนี่ยทำไมภาคประชาชนถึงคิดว่ามันจังหวะนี้แหละที่ต้องลุกขึ้นมาผลักดันร่างกฎหมายฉบับนี้
ค่ะจริงๆต้องบอกว่าเราผลักดันมาโดยตลอดนะคะต้องบอกว่าผลักดันมาตั้งแต่ก่อนโบมาทำงานที่นี่นะคะจนมีพี่คนนึงนะคะผลักดันตั้งแต่ยังไม่ท้องจนท้องจนลูกโตแล้วนะคะก็คือยังสู้กันต่อมาค่ะแล้วก็สู้มาเรื่อยๆจนตอนนี้เรารู้สึกว่าโอเคมันได้จังหวะมันมีพรบอากาศสะอาดนะคะที่เข้าสภาไปแล้วเราก็มองว่าตัวนี้ก็ควรที่จะต้องผ่านเข้ามาด้วยกันเพื่อเป็นกฎหมายควบคู่กันค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนสภามาเจาะรายละเอียดกันอีกทีนึงแต่อยากชวนคุณผู้ชมทางบ้านดูไทม์ไลน์ด้านหลัง ไล่ไปทีละหมุดที่สำคัญสำคัญของคุณโบนัสอย่างที่แฟนเกริ่นไว้ค่ะว่ากฎหมาย PRTR ไม่ใช่บ้านเราเป็นประเทศแรกที่มีความพยายามผลักดันวันนี้มีไม่น้อยกว่า50ประเทศทั่วโลกที่เขาบังคับใช้แล้วจริงๆจุดเริ่มต้นมันเกิดขึ้นยังไงคะร่างกฎหมาย PRTR
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์มันไปเริ่มต้นจากเหตุอุบัติภัยครั้งใหญ่เลยนะคะที่ประเทศอินเดีย
ค่ะ
ค่ะซึ่งตอนนั้นก็คือเป็นโรงงานเนาะที่ เจ้าของอะค่ะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ตอนเกิดเหตุปีนั้นนะคะมันมีผู้เสียชีวิตกว่าแสนคนซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่มากๆใช่ค่ะหลังจากนั้นก็เลยมีการตระหนักขึ้นมาได้ว่ามันต้องมีกฎหมายอะไรสักอย่างเพื่อมาให้เราได้รู้ว่าก่อนที่จะเกิดเหตุอุบัติภัยอะค่ะมันมีความผิดปกติอะไรในระบบหรือเปล่าทางอเมริกาก็เลยได้มีการออกกฎหมายของตัวเองออกมาค่ะทำเป็นระบบเพื่อที่จะดูเลยว่าแต่ละแหล่งของโรงงานอุตสาหกรรมที่มีอยู่ในอเมริกาเนี่ยเขาปล่อยสารอะไรออกมาบ้างซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ใช้จนถึง700ชนิดเลยนะคะที่จะต้องถูกรายงานในระบบค่ะ
ค่ะ 2512 ค่ะ ค่ะ เรียกว่าตั้งแต่ปี 2530 อเมริกามีการทำฐานข้อมูลเหล่านี้แล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
วันนี้เรา 2567 แล้วค่ะ
ใช่
ยังพยายามอยากจะมีอยู่นะคะ ต่อมาในปี 2535 เชื่อว่าเป็นอีกหมุดหมายสำคัญ
ใช่ค่ะในปีนี้นะคะก็คือจริงๆแล้ว เรียกได้ว่ามันมีการพูดถึงในเวทีระดับโลกละกันถึงข้อดีของการได้มีกฎหมายตัวนี้เนาะแล้วก็
ค่ะ
ทางกลุ่มประเทศผู้นำนะคะเขาก็มองเห็นว่ากฎหมายตัวนี้มันสำคัญมากนะคะก็เลยต้องมีการบรรจุเข้าไปในกลุ่ม OECD นะคะว่าถ้าเกิดจะเข้ากลุ่มพัฒนาอุตสาหกรรมเนี่ยจะต้องมีการจัดทำฐานข้อมูลตัวนี้ด้วยค่ะ
ในปี 2552 เดี๋ยวคุณวนัทไล่ไปตามนู้นเลยนะคะศาลปกครองระยองสั่งให้มาบตาพุธเป็นเขตควบคุมมลพิษตอนนั้นนี่เป็นช่วงเริ่ม EEC ด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะจริงๆต้องบอกว่าอันเนี้ยก่อนเพราะว่า เดิมมันกำลังจะพัฒนาเรื่องของ EEC เนาะแล้วก็สุดท้ายแล้วมันเกิดการปนเปื้อน
ค่ะ
สารเคมีจำนวนมากจนกระทั่งประชาชนต้องลุกขึ้นมาฟ้องคดีความกันแล้วสุดท้ายก็เราได้ผลตัดสินออกมาว่าโอเคต้องเป็น เขตควบคุมมลพิษแล้วเพราะว่ามันปนเปื้อนกันจนแทบจะอยู่กันไม่ได้เลยทีเดียวค่ะซึ่งค่ะ
ค่ะ ก็เลยทำให้เกิดมีการคำสั่งเกิดขึ้นแต่ตอนช่วงนั้นเนี่ยทางเครือข่ายก็ขับเคลื่อนแต่ดูเหมือนเสียงยังเบาอยู่ที่น่าสนใจคือในช่วงปี 2564 แล้วก็ปี 2565 ถ้าเราดูตอนมกราคม 64 ก้าวไกลยื่นร่างกฎหมาย PRTR เข้าสภาคุณโมนัส
ค่ะ
แล้วก็กรกฎาคมก็คือไม่กี่เดือนจากนั้นร่างกฎหมาย PRTR ถูกพลเอกประยุทธ์ปัดตกไป
ค่ะ
คือเหตุผลเดิมเลยค่ะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการเงินการคลัง มันไปเกี่ยวได้ยังไงตอนนั้น
ต้องบอกว่าเกี่ยวไหมเกี่ยวค่ะเพราะว่าการที่เราจะมีกฎหมายตัวนี้บังคับใช้ได้ค่ะมันต้องมีระบบมันต้องมีคนมาจัดการเนาะเพราะว่าข้อมูลเรามีโรงงานอุตสาหกรรมอยู่ในประเทศเนี่ยเกือบ 70,000 แห่ง
ค่ะ
ค่ะการที่ให้ทั้ง 70,000 แห่งเนี่ยค่ะต้องรายงานข้อมูลในส่วนกลางมันต้องมีการลงทุนในเรื่องของระบบการจัดเก็บข้อมูลลงทุนในเรื่องของคนที่จะมาวิเคราะห์ข้อมูลให้เราเข้าใจด้วยอีกทีหนึ่งแน่นอนว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับพรบการเงินค่ะแต่ว่าส่วนสำคัญเลยที่โบมองว่าสำคัญกว่าค่ะคือลงทุนในระบบนี้มันคุ้มค่ากว่ามากกับการที่เราจะต้องไปแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมหลังจากที่มันถูกปลดปล่อยออกมาสู่สิ่งแวดล้อมแล้ว
อืม อืม ค่ะค่ะซึ่งช่วงปี 65 นี่ทางเครือข่ายภาคประชาชนหลังจากถูกปัดตกในปี 64 ก็พยายามเข้าชื่อ
หลังจากนั้นนะคะเรามีการยื่นร่างกฎหมายกันอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็ที่เราตกใจยิ่งกว่าคือในระหว่างนั้นเรามีการฟ้องคดีเรื่องของฟองทะลุฝุ่นเรื่อง PM 2.5 ที่กทมด้วยแล้วศาลปกครองค่ะได้มีคำสั่งออกมาชัดเจนเลยว่าโอเคกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยจะต้องมีการจัดทำตัวกฎหมาย
ค่ะ
PRTR ก็แปลว่าแม้กระทั่งศาลปกครองก็มองว่าสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญค่ะ
อืม ธันวาคมปี 66 ก้าวไกลยื่นร่างกฎหมาย PRTR เข้าสภาอีกรอบหนึ่งก็คือช่วงหลังการเลือกตั้งหมาดๆจนล่าสุด
ค่ะ
14 กุมภาพันธ์ทางเครือข่ายภาคประชาชนหลายองค์กรเลยค่ะก็ยื่นรายชื่อประชาชน 12,000 กว่ารายชื่อเพื่อที่จะเสนอร่างกฎหมาย PRTR เข้าสภาอันที่ยื่นของภาคประชาชนคือเป็นฉบับของภาคประชาชนแยกกับของก้าวไกลถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะแยกกันค่ะ
ในเนื้อหารายละเอียดเนี่ยมีจุดไหนที่คล้ายคลึงกันหรือว่าจุดไหนที่แตกต่างกันมากไหมคะ
จริงๆต้องบอกว่าไม่ค่อยได้แตกต่างกันมากนะคะเพราะว่าฉบับของเราหรือว่าฉบับของก้าวไกลเนี่ยมีหัวใจสำคัญของมันอยู่กันครบถ้วนนะคะไม่ว่าจะเป็นการที่กลุ่มโรงงานจะต้องรายงานข้อมูลเข้ามานะคะมีกรมควบคุมเป็นผู้จัดการเรื่องของข้อมูลนะคะแล้วก็หัวใจสำคัญเลยคือต้องเปิดเผยให้สาธารณะสามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้โดยง่ายค่ะ
ค่ะกฎหมายฉบับนี้ถ้าผ่านสภาบังคับใช้ ถามแบบตรงๆเลยคุณโบนัสใครจะได้ประโยชน์บ้าง
ต้องบอกว่าได้ประโยชน์กันทั่วหน้าค่ะอย่างที่ได้กล่าวกันไปก่อนหน้านี้แล้วเนอะว่าสำหรับประชาชนเนี่ยได้ประโยชน์สุดๆไปเลยนะคะเพราะว่า เราได้รู้จากก่อนหน้านี้เราไม่เคยรู้เลยว่าโรงงานอุตสาหกรรมใกล้บ้านเรามีโรงงานอะไรบ้างนะคะปล่อยอะไรออกมาบ้างเราที่ปล่อยเนี่ยมันอันตรายต่อสุขภาพของเราหรือเปล่านะคะและแน่นอนว่าพอเรารู้แล้วเราก็จะสามารถจัดการปกป้องป้องกันนะคะเรื่องของสุขภาพของเราได้หรือแม้กระทั่งเรียกร้องความเสียหายในกรณีที่มันเกิดเหตุอะไรขึ้นมานะคะประชาชนนี่วิน
ค่ะ
100% แน่นอนค่ะในส่วนของรัฐก็
ค่ะ
ได้ประโยชน์ค่อนข้างมากเพราะว่าพอมีฐานข้อมูลที่พร้อมใช้แล้วค่ะก็สามารถมีมาตรการลงไปจัดการควบคุมหรือช่วยเหลือในกรณีที่โรงงานบางแห่งอาจจะไม่พร้อมหรือว่าระบบมีปัญหาก็ช่วยควบคุมไม่ให้มันเกิดเหตุอันตรายอะไรก่อนได้ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยทางหน่วยงานอย่างปภ.หรือหน่วยงานอย่างคภ.กรมควบคุมมลพิษเนี่ยน่าจะทำงานง่ายขึ้นคือวางแผนงานได้รู้เลยว่าจุดไหนเก็บอะไรบ้างนะคะทีนี้ถ้าในส่วนของเอกชนล่ะคะคุณโบนัส
ใช่ค่ะ เอกชนเองค่ะก็สามารถ เรียกได้ว่าได้ประโยชน์เหมือนกันค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าปัจจุบันเนี้ยค่ะเอกชนจะต้องมีการส่งข้อมูลให้กับกรมโรงงานอุตสาหกรรมอยู่แล้วแต่ว่ามันมีกฎหมายควบคุมบังคับอะค่ะอยู่หลายฉบับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ทำให้เวลาส่งข้อมูลนะคะจะต้องส่งหลายครั้งส่งหลายชิ้นส่งกันคนละฟอร์ม
อืม อ่า
วุ่นวายพอสมควรแต่ว่าถ้าเกิดเรารวบทุกมันทั้งหมดอะค่ะให้มาเป็นระบบเดียวก็คือ PRTR เนี่ยเขาก็จะส่งข้อมูลเพียงแค่ครั้งเดียว
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าง่ายสบายเลยแล้วก็พอมันถูกเปิดเผยอะค่ะมันก็เกิดการแข่งขันกันในตลาดว่าฉันสามารถเคลมได้ว่าฉันมีระบบจัดการที่ดีกว่ามันก็เห็นกันได้เลยเนาะว่าใครดีกว่าใครใครมีระบบควบคุมที่ดีกว่าแล้วก็แน่นอนว่าอย่างที่แจ้งก่อนหน้านี้ว่าถ้าเกิดพอรายงานผลทุกปีแล้วอะค่ะเราจะเริ่มเห็นสิ่งผิดปกติขึ้นถ้าเกิดข้อมูลที่รายงานมันมีตัวเลขแปลกๆเขาก็จะได้เข้าไปปรับปรุงแก้ไขก่อนที่มันจะเกิดเหตุอุบัติภัยครั้งใหญ่ขึ้นได้
อ๋อ อืม ค่ะทีนี้วันนี้เรามีถ้าเป็นเรื่องอากาศนะคะเรามีร่างกฎหมายที่เกี่ยวกับอากาศสะอาด7ฉบับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะดันเข้าสภา PRTR จะเข้ามาหนุนตรงนี้ยังไงจะเสริมกฎหมายอากาศสะอาดได้ยังไงคะ
ค่ะจริงๆในกฎหมายอากาศสะอาดจะมีการพูดถึงเรื่องของการเปิดเผยแหล่งที่มาของมลพิษทางอากาศด้วยนะคะซึ่งเรามองว่า PRTR เนี่ยก็คือจะเป็นกฎหมายที่จะเป็นเครื่องมืออีกชิ้นหนึ่งเอามาควบคู่กันในการใช้เพื่อแก้ปัญหามลพิษทางอากาศเช่นเดียวกันค่ะก็มองว่า PRTR ก็คือทำให้เรารู้เราเห็นเนาะเปิดการมองเห็นเรื่องของแหล่งการปล่อยมลพิษในขณะที่พรบอากาศสะอาดนะคะจะมาในเรื่องของการจัดการการดำเนินงานการแก้ปัญหาค่ะ
อ๋อคือเรียกง่ายๆว่า PRTR รู้ก่อนเกิดเหตุ
ใช่ค่ะ
รู้ว่าจุดไหนอาจจะมีความเสี่ยงต้องเตรียมรับมือรู้แหล่งกำเนิดแล้วถ้าเกิดความเสี่ยงเดี๋ยวกฎหมายเรื่องของอากาศสะอาดจะเข้ามา
ค่ะ
take over อีกทีหนึ่งหนุนกัน2ฉบับนี้หนุนกันจริงๆจำเป็นต้องเข้าพร้อมๆกันไหมคะในมุมมองคุณโบนัส
จริงๆถ้ามาได้พร้อมกันก็คือดีค่ะหรือตัวไหนจะออกก่อนก็ดีหมดค่ะขอแค่มันออกมาได้เร็วได้มีใช้เร็วมากกว่า
ค่ะ PRTR ตอนนี้มีชัดๆแหละของก้าวไกลของภาคประชาชนมีพรรคไหนเขาขยับทำเรื่องนี้อีกไหมคะ
อันนี้ต้องเป็นส่วนที่ไปลุ้นกันต่อไปค่ะก็อาจจะต้องขอส่งเสียงนะคะถึงพรรคการเมืองแต่ละพรรคด้วยนะคะว่าอยากจะให้มาช่วยหนุนช่วยเสนอนะคะตัวกฎหมายนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะทีนี้ขั้นตอนฉบับของร่างภาคประชาชนที่จะเข้าสภายื่นไปแล้วตอนนี้ขั้นตอนหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะหลังจากนี้ทางสภาก็จะมีการตรวจนะคะรายชื่อที่เรายื่นไปนะคะว่ารายชื่อถูกต้องครบถ้วนดีไหมนะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการเปิด Public Hearing นะคะหรือว่าการรับฟังความคิดเห็นนะคะบนเว็บไซต์ก็เดี๋ยวช่วงนี้เราจะมีการโปรโมทกันอีกทีนึงนะคะเพื่อให้ทุกคนเข้าไปอ่านทำความเข้าใจนะคะแล้วก็ร่วมกันสนับสนุนตัวกฎหมายตัวนี้แล้วก็สุดท้ายก่อนที่จะเข้าสภาเนาะก็จะต้องไปผ่านทางนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะเดี๋ยวรอดูว่ารอบนี้นายกรัฐมนตรีจะตีความกฎหมายนี้แบบไหนนะคะทิ้งท้ายให้คุณโบนัสฝากไว้สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่วันนี้อาจจะยังเข้าชื่อไม่ทันแต่สนใจอยากศึกษารายละเอียดเราดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะตอนนี้นะคะตัวเว็บไซต์ไทย PRTR ที่เราใช้ในการรวบรวมรายชื่อนะคะก็ยังเปิดสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดเกี่ยวกับตัวกฎหมายนี้ได้อยู่นะคะถึงรายชื่อจะลงไม่ได้แล้วแต่กฎหมายยังสามารถดาวน์โหลดออกมาอ่านทำความเข้าใจได้อยู่ค่ะ
ค่ะชัดเจนค่ะคุณผู้ชมวันนี้ถ้าเราคุยเรื่องกฎหมาย PRTR ต้องใช้คำว่ามีความสำคัญไม่น้อยไปกว่ากฎหมายฉบับอื่นๆนะคะมีความสำคัญและใกล้ตัวคุณผู้ชมไม่น้อยไปกว่าร่างพรบที่เกี่ยวเนื่องกับอากาศสะอาดและที่สำคัญเป็นเรื่องของการปกป้องสิทธิ์ของคุณผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะอยากชวนคุณผู้ชมทำความรู้จักกับร่างกฎหมายฉบับนี้ให้มากขึ้นแล้วเดี๋ยวไปร่วมลุ้นกันว่าจะผ่านสภาจะผ่านมือท่านนายกรัฐมนตรีไหมนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสัปดาห์หน้ามาคุยกับคุณเล่าเราขยายใหม่นะคะสวัสดีค่ะ